ทำให้เนาะลูกยายอยู่ไหนเนาะตัวไหนมันกัดนี่แหละเนาะ
ต้องให้ลูกพูดอีสานด้วยโอ้ยให้ไงสะกอนให้เว้าเป็นคำสะกอนไม่ต้องใจร้อนหมู่ข่อยเป็นคนอีสานเว้าข่อยสิพาลูกข่อยเว้าให้ได้ทุกภาษาพุ่น แม่อำพันธ์ ข่อยนี่ลูกเล่าเมดขี่เมดตดอือฮึโทษ ข่อยนี่ลูกเล่าเมดขี่เมดตด สายเลือดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยลูกอีสานขนาดแท้บ่ต้องห่วงเรื่องนี้อันให้เขาเว้าเป็นคำก่อนเด็กน้อยหัวกะอ้อแอแหมปีหกเดือนนี่
เออไหนดู
ใหญ่ขึ้นมาเขาสิหูจักเอาดอก ผมสิให้เขาเรียนหาภาษาพุ่นน่ะ มันบ่ได้ไล่ให้กันเบิ่งตลอดมันก็เลยบ่ฮู้บางคนเขามาเบิ่งช็อตช็อตอ่า เบิ่งคลิปคลิปก็สิว่าเฮาจังสั่นจังซี่ก็สิว่าเฮาปิติเว้าภาษานั้นภาษานี้หมู่เจ้าอย่าไปคิดอย่าไปอคติ คันเว้าภาษาใดหมู่เจ้าฟังเข้าใจอยู่นั่นให้ฟังโลด มันสิบ่เข้าหูแต่ว่าก็ให้ฟังโลด
อุ้ยแม่
อคติหลายมันบ่เกี่ยวกันดอก หังได้หลายภาษาละหังดี
แม่มัน
อืม
ตอนนี้ลูกเคยได้สามภาษาแล้วโน่ก็ได้
อืม
นั่นแหละ แล้วนี่ บ่บ่บ่ อืมใช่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 อย่างนี้แหละได้
เอฟซี เราอยู่เด้อครับผม
ไปดิ ให้ยายดู
อันบ่มีเกียรติได้นี่ได้อธิบายบ่มีเกียรติหรือบ่แม่นศูนย์ให้ที่คอมเมนต์มาลักษณะนี้นี่คืออธิบาย อธิบายครับมันยังสิได้เข้าใจ ว่าจริงๆคือครอบครัวเป็นธรรมดานี่ล่ะใช้ชีวิตกันแบบธรรมดา คือกันกับหมู่เจ้าล่ะทั่วไปลูกหลานก็ให้เว้าไทยแหน่เว้าลาวแหน่ คือจังหาละคนนี่ผมสั่งๆอันซุมมาคอมเมนต์ว่า อันเป็นหมอลำเป็นหยังคือพากัน เว้าไทย อันแม่นสิตายติจังสิมายากนำภาษานั้นภาษานี้แต่ไทยหรืออีสานก็บ้านเดียวกันฟังรู้เรื่องคือกันคือเก่าแหม แม่นบ่ซั่นคือหมู่ผมไลฟ์สดนี่ห่างเที่ยมันก็มีเว้าไทยแหน่เว้าลาวแหน่เพราะว่าคนต่างภาคต่างเมืองต่างแผ่นดินเพิ่นก็ฟังคือกันภาคใต้ภาคเหนือ มันบ่แม่นแค่คนบ้านเฮา เนาะ อืม แต่ความเป็นอีสานนี่คือข่อยนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยหมดขี้หมดตด เจ้าเว้าได้ซ้ำข่อยบ่ภาษาอีสานเนี่ย คำศัพท์เลิกๆนี่เจ้า ว่าเจ้าเป็นผู้อนุรักษ์นี่เจ้าเว้าซ้ำได้ซ้ำข่อยบ่คืออย่าห่างเทียอย่าอคติต่อเฮาคนสมัยใหม่แล้วหมู่เจ้าอย่าไปคิดหลาย กับเรื่องนี่ล่ะห่างคนไปเว้าให้ดาราดาราคนอีสานเขาเจ้าเว้าไทยหรือนักร้องนี่ผมผมเห็นหลายๆบ่บ่แม่นว่าให้แต่ผมดอก หมายถึงผมเห็นคอมเมนต์ให้ผู้อื่นนะเป็นหยังคือเว้าเว้าลาวเว้าอีสาน อันกระแดะเว้าไทยติจังซั่นจังซี่แม่นความอารมณ์ที่พยายามที่สิพิมพ์คือข่อยก็เข้าใจมาแบบนั้น ข่อยว่าโอ้ยจะแม่น เรื่องส่ำนี้ก็เป็นตาตายหลายเนาะซั่นดอก มันสมัยใดแล้ว มันก็เว้าทุกภาษาล่ะ
โตเวโตเวกา อืม L K K L M O P.
แม่นภาษาหยังหมู่เจ้าฟังฟังรู้เรื่องอยู่ก็อย่าไปอคติอย่าจะไปคิดว่าคนเป็นจั่งซั้นจั่งซี้เว้าเว้าไทยนี่เขาอ่าจะแม่นลืมกำพืดเจ้าของเนาะหรือเขาจะแม่นกระแดะหรือเขาจะแม่นดัดจริตเนาะหมู่เจ้าตัดอคติส่วนนี้ออกไปแล้วก็อย่าเว้าออกจากปากอีกโดยเฉพาะผู้ใดเฒ่าแล้วนั่นอย่าไปหาคิดกับหัวเล็กเด็กน้อยจั่งซั้นอยู่เหนือเว้าแต่ไทยแต่เขาฟังลาวรู้หมดแม่นครับคันเฮาฟังรู้เรื่องอยู่กับ แฮ่งเว้าหลายเท่าใดแฮ่งได้แฮ่งดีผมเนี่ยไปเวลาไปลำเนาะไปจังหวัดเลยผมก็พยายามศึกษาสำเนียงเลยว่าเขาเจ้าเว้าจั่งใด
เนี่ย
บางเทื่อการที่เป็นนักแสดงจากขอนแก่นเนี่ยขอนแก่นสารคามนี่สิเว้าอีสานแบบกลางๆเว้าแบบสำเนียงคือผมเว้านี่ล่ะแต่ว่าคันไปทางเลยเพิ่นก็สิเว้าอีกแบบนึงไปทางนครพนมสิเว้าอีกแบบนึงศรีสะเกษสิเว้าอีกแบบนึงอุบลสิเว้าอีกแบบนึง
เอาเนาะ
นะครับชัยภูมิสิเว้าอีกแบบนึง
น้องเต่า
ผมก็พยายามไปลำแต่ละหม่องพยายามศึกษาเด้เพื่อ